เลย
drill แรก เดี๋ยวเรามาฝึกทักษะการวางเท้าก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
แล้วก็ สิ่งที่สำคัญรองลงมาก็คือการ lean forward ไปข้างหน้า
โอเค
อย่างที่เราจำเป็นต้องทำกันนะ เดี๋ยวเราเรียนในวันนี้นะ สิ่งแรกเนี่ย อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำให้เราก้าวในช่วงก้าวที่เท่ากัน
อ๋อนี่วางให้มันเท่ากันโอเค
ถูกครับ ให้เราวางเท้าให้เท่ากันทุกก้าวช่วงก้าวเหมือนขณะที่เราวิ่ง ทีนี้ขาซ้ายเนี่ยวางข้าง marker อย่างนี้ ทุกก้าวเลยนะ ขาขวาตั้งยกขึ้นมาตั้งฉากอย่างนี้ เห็นไหมฮะหน้าแข้งตั้งฉากกับพื้น หัวเข่ากับส้นเท้าตรงกัน
อืม
ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า
อือฮึ
จากนั้น โน้มตัวไปข้างหน้า ถ่ายแรงไปข้างหน้า ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า พอเราวางแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าไอ้สะโพกเนี่ย หัวเข่าข้อเท้าเนี่ยจะตรงเป็นเส้นตรงเดียวกัน
อืม
จากนั้นขาซ้ายเนี่ยก้าวมาวางมาข้าง marker เหมือนเดิม จะยกใหม่ให้ตั้งฉากทุกเท้าให้เหมือนกัน หน้าตามองตรง ลงให้โดนลงให้ flat foot เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ปอดูผมสักครั้งก่อน แล้วค่อยทำพร้อมกัน
โอเค ได้
เดี๋ยวพี่ปอลองดูก่อนนะ นี้เมื่อกี้ผมทำข้างขวาใช่ไหมพี่ปอดูข้างซ้ายนะ เห็นไหมทุกครั้งที่ผมยกขึ้นมาตั้งฉากเสมอ ถ่ายแรงมาข้างหน้า ถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้า เรากดเท้าลง กดลง กดลง กดลง
โอเค
พอเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจ
โอเคครับ เดี๋ยวลองดูนะ
ทำทีละข้างข้างขวาก่อน
ทำทีละข้างก่อน
ก่อน ตรงนี้ป่ะ
ถูกครับ ลงไปทั้งท่อนเลย พี่ปอก้มมองได้ ตำแหน่งเท้าให้ถูก ตอนนี้ยังไม่ถูกนะ ขออีกเที่ยวหนึ่ง ไอ้เที่ยวเนี้ยพี่ปอดูนะ เท้าขวาผมอยู่ข้างนอกใช่ไหม เท้าซ้ายผมต้องอยู่ระหว่าง marker อย่างเงี้ยเห็นไหม ตรงเป็นเส้นเลย เดี๋ยวพี่ปอลองดู เท้าซ้ายอยู่ เอาเท้าขวาอยู่ข้าง marker แล้วกัน เอาเท้าขวาอยู่ข้าง marker เท้าซ้ายอยู่ตรงช่องโน้มตัวไป เท้าเนี้ยก้าวให้ถึง marker ด้านข้าง marker ก้าวให้ถึง โอเค ดี เห็นไหมจะสังเกตได้ว่าทุกก้าวของพี่ปอไม่เท่ากันเลย
เออใช่
มันจะกินเข้าไปเรื่อยๆกินเข้าไปเรื่อยๆ
เออ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นการฝึกให้ช่วงทุกช่วงก้าว ใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมากที่สุด
เท่ากัน
ต้องใช้คำนี้ฮะ
อ๋อ เอาใหม่
ลองใหม่ไหมฮะ
อันนี้ขวา
ใช่ กระดกปลายเท้าขึ้นมา เราออกแรงในการถ่ายโยง จุดศูนย์ถ่วงของร่างกายไปข้างหน้าแทนการจิกเท้า ดูนะ ของพี่ปอทำอย่างนี้แทน ตัวยังไม่ไปเลยครับเท้าลงจะลงก่อนซะแล้ว
อ๋อ
เอาตัวไปข้างหน้า เหมือนเราถ่ายน้ำหนักหาเท้าข้างหน้าเนี่ย แบบนี้ดีกว่า
โอเคลอง
ข้อเท้าอย่าเพิ่งไปสนใจมัน กระดกไว้
กระดกไว้
ครับผม
แล้วก็
กระดกตั้งฉาก
ตั้งฉากแล้วก็เอาตัวไปข้างหน้า
ใช่ใช่
ไม่ใช่ลงไปก่อน
ใช่ ให้อยู่ในช่องพี่ปอเกินละ เท้าขวาเกินมันก็เลยทำให้เท้าซ้ายตามไม่ทัน ผมทำให้ดูรอบหนึ่งนะ
ต้องข้างก่อน
ดูนะ ยกเห็นไหมตั้งฉาก ถ่ายน้ำหนักมาหาขานี้ ตุ่มเห็นไหม ตุ่มเหยียดลงเหยียดเหยียดอย่างเงี้ยครับดูนะไม่ดูเหยียดอย่างเงี้ย โอเคนะ วางเหยียด ขาซ้ายงอปกติ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม พอได้ซ้ายขวาแล้วผมเดินให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้ขวาใช่ไหมเอาเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยตั้งฉากไว้ทุกครั้งมาตั้งฉากตลอด ตั้งฉากถ่ายไป แล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่เราต้องทำคือขาอีกข้างหนึ่งดูนะฮะ <coughs> ขานี้ยกส่วนขานี้ถีบ จังหวะนี้เขาเรียกว่าจังหวะ toe off ขาเนี้ย จังหวะเป็นจังหวะสุดท้ายที่เท้าจะสัมผัสพื้นก่อนที่จะลอยขึ้นสู่อากาศ ดูนะขานี้ยกถ่ายน้ำหนักมาถีบ ก้าววางยก ถีบ นะก้าววางยก ถีบเป็นอย่างเงี้ย ถีบแล้วพี่ปอถีบเสร็จนะถีบเสร็จไม่ได้ค้างไว้อย่างเดียว พี่ปอดูก่อนนะ วางเห็นไหมถีบเสร็จถีบเสร็จยกเลย วาง ถีบยก
ก็คือขาที่โฟกัสก็ถีบ
ถูกเพราะ ขณะที่เราวิ่งขาทำงานพร้อมกันสองข้าง
อ่า
แต่ละข้างทำงานที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เมื่อกี้ผมสอนให้พี่วางเท้าขาข้างหนึ่งก่อนใช่ไหมทีนี้พี่มาโฟกัสที่ขาข้างหนึ่งในจังหวะที่ toe off
อืม เดี๋ยวขอลอง
ในขณะที่พี่วางเท้าได้ดีแล้วไง พี่ก็ทำฝึก toe off ต่อนี่ step ที่สอง
อ๋อ
แล้วก็ก้าวไปเลย ใช่ไหมก้าวไปเลย เปลี่ยนข้างทำ เปลี่ยนข้างทำ
ลองดูนะ
พอเราเปลี่ยนข้างทำเสร็จแล้ว พี่ปออาจจะเพิ่มความยาวก้าวเพื่อฝึกจังหวะ toe off ผมอาจจะเป็น1 2 3ใช่ไหมก็อาจจะเพิ่มเป็น4 1 2 3 4เปลี่ยน1 2 3 4แค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำให้ดู มันยาวขึ้นผมก็ยาวขึ้นระยะทางยาวขึ้นใช่ไหม แต่ตำแหน่งเท้าในการวางเท้าผมยังถูกต้องอยู่เหมือนเดิมที่ดูนะผมยกงี้ไหมวางข้าง marker เหมือนเดิม วางตรงกลางยก พอวางปุ๊บอะ ตัวผมยังเขาเรียกนะตัวผมยังตามขาทัน อันเนี้ยพอเราทำ3ได้3เท้าได้2เท้าก่อน2เท้า3เท้าเพื่อความยาวเป็น4เท้า เพื่อฝึกในการก้าว ให้แม่นยำมากขึ้นพี่ก็ทำได้ที่บ้านถ้าไม่มี marker อย่างนี้นะดูนะ มันก็จะไหลไปถึงแม้ว่าระยะมันจะเพิ่มขึ้นก็จริงนะแต่ผมอะ เอาเท้าไปหาตำแหน่งแล้วเอา วางเท้าได้ถูกตำแหน่ง โดยการถ่ายจุดศูนย์ถ่วงไปหาเท้าได้ทันดูนะ ผมเดินขึ้นเรื่อยๆก็วิ่ง มันก็กลายเป็นท่าวิ่งได้แต่เริ่มจากเดินก่อน
ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ทำยังไงบ้างสองครับที่บ้านไม่มีอุปกรณ์
ไม่มีอุปกรณ์นะครับวัด ตำแหน่งของเท้าก่อนยกสูงแค่ไหนเหนือตะตุ่มเล็กน้อยแค่นี้ตะตุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ยกขึ้นมา แล้วข้อ หัวเข่ากับส้นเท้าตรงกันลักษณะนี้ดูข้อเท้านะแล้วก็วาง ยกเหมือนที่อาจารย์ให้เดินครับอันนี้เราทำ A walk อยู่
กระดกสำคัญคือกระดกปลายเท้าทั้งสอง
ใช่กระดก สำคัญคือกระดกปลายเท้าทุกขาที่เราวางปุ๊บขาอีกข้างหนึ่งต้องยกขึ้นมาแล้ว สลับกันอย่างเงี้ย เหมือนเราเอาขาข้ามกันตลอดเวลา
แล้วกระดกปลายเท้าตลอดเวลาด้วย
ถูกครับ
อ๋อถ้าไม่มีอุปกรณ์ที่บ้านให้ใช้วิธีนี้เอา
ใช้วิธีนี้ให้เราทำ A walk เอา
อ๋อฝึกเดินแบบนี้
ใช่เมื่อเราเดินมั่นคงแล้วมั่นคงหมายความว่าทุกก้าวพี่น้ำหนักเท่ากันจังหวะเท่ากันจะดังเงี้ย เป็นจังหวะอย่างเงี้ยเท่ากันเสร็จแล้วพี่ค่อยๆ <coughs> lean forward นะค่อยๆ lean ใช่
จริงๆก็คือถ้ามีอุปกรณ์เนี่ยจะช่วยให้เราวิ่งเข้ากันทุกเท้า
ใช่ครับมันเป็นเงื่อนไขทำให้เราวางเท้าในระยะทางที่ใกล้กัน
อ๋อโอเค
ทุกๆเท้า A march ในระดับหน้าแข้งเมื่อกี้เรา A walk แค่ตาตุ่มใช่ไหม แต่ A march ยกระดับหน้าแข้งเห็นไหม
อืม
ตั้งฉากอย่างนี้เลย แล้วก็วาง จังหวะที่จะวางอย่าลืมถีบเท้านี้ด้วยนะถีบอย่างเงี้ย ใช่เห็นนะ ถีบ หน้ามองตรง ใช่ตั้งฉากโน้มตัวอย่างนี้ เนี่ยพอเรา lean forward แล้วน้ำหนัก มันจะดึงตัวเราไปเองจุดศูนย์ถ่วงจะดึงตัวเราไปเอง สำคัญคือจังหวะที่ลงเท้า ต้องให้เป๊ะ ถูกครับพี่เราพี่ลองทำดู ใช่กระดกไว้ ถีบขาละ toe off ได้ดีเลย หลายๆคนยังมองข้ามในจังหวะนี้ เวลาทำอยู่อย่างเงี้ย นี่ใช่ต้องกระดกปลายเท้าขึ้นหน้าแข้งตั้งฉาก จังหวะเนี้ยเช็คได้เลยนะครับเรายกขาขึ้นมาใช่ไหมเหนือตะตุ่มเล็กน้อยเห็นไหม แล้วพี่มองลงไปจะเห็นแค่ปลายเท้า เห็นไหมฮะ แล้วพี่ก็วางลงได้เลยนี่คือจังหวะ ที่พร้อมจะลงสู่พื้นแล้ว
มันควรจะเป็นแบบนี้ดีมากกว่าที่จะเป็นอย่างนี้
ถูก ใช่ครับเช็คก่อนที่เราจะเริ่มเดินนะเรายกถูกหรือยังหรือยกมายังไม่เห็นปลายเท้าเลยเห็นไหมจังหวะที่ไม่เห็นปลายเท้า
อ๋อคือถ้าผิดจะเป็นอย่างนี้
ถูกพี่เห็นปลายเท้าไหม
จะไม่ เห็น
ไม่เห็น
ต้องเห็นนี้ก่อนให้เห็นเท้า
ใช่ถ้าเห็นเท้าแสดงว่าเอ้ยตำแหน่งถูกต้องแล้วเช็คเองที่บ้านได้
มีทริคมีทริค